สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ที่เหลียวไปเห็นนะก็คือ เดือนพี่น้องมื้อนี้
แต่ว่าที่อบคิว
มื้อนี้สิบห้าค่ำ เพ็ญสิบห้าค่ำเดือนก็เต็ม แต่เป็นสีแดงๆเนาะ บ่ค่อยอยากขาวปานใด
เห็นบ่ยังใหม่ๆตับเขา
และ
เห็นบ่
มื้อนี้ก็อากาศตอนแลงก็ลมพัดเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย เย็นสบายเลย อ่าต้องงามอีหลีพระจันทร์
โอ้ยมันนุ่มนะ นุ่มนะโอ้มันดื้อได้นมเด้อ
บรรยากาศยามแลงๆ มื้อนี้ลูกสาวมานอนนำ เอื้อยมานอนนำน้อง
นี่เป็นเบิบนมกุ้งงามค่ะ
ตอนนี้ทุ่มหนึ่งพี่น้อง จักสินอนยามใดเด้ลูกชายนี่ มันก็ตื่น
ถูจ้ามาลูกถูจ้าเร็วเร็ว
ทุจ้าทุจ้า
จ้าลูก
ทุจ้าลูก
ไปไปลูกเร็ว
ให้มาค่ะไปไหน
อืม
ทุจ้าทุจ้าเร็วๆ
โอ้ยเนี่ยพอเทศมันกระหนกพระเจ้าหัวคนมาได้หน่อยๆนั่ง
เดินทุจ้า
มาอยู่จังสิ
ไอ้มินทุจ้าไอ้มิน
จ้าเลยไหมลูก
สบายดีป่ะลุง
อ่ะเลยไหมลูกไปไปอีกเลย
สบายดีป่ะลุง
อ่ะไม่ลูก
เห็นแล้วแม่น้ำอะน้ำเอื้อยนะ
เห็ดเอื้อยนะลูก
ไปไหมสบายดีป่ะลุงมาสิ
อ่ะเบิ้งเบิ้ง
ฉันบ่ให้บ่ให้ขนม
อืม
ฉันไม่ถิ่มได้นะ
อืมใส่มาค่ะป้าหน่อยเนาะ
อืม
ห้องอีนมมา
อะไรอีนมนะ
เออเขาบ่สนใจมื้อนี้ สนใจแต่ขนม เอามาเอามา
อ่ะนมมานมมานี่นี่นี่น้อยน้อยเอาออกน้อยเอาอยู่เอาอยู่
ทุจ้า
อ่ะนมมา ทูจ้าก่อนทูจ้าก่อน
ทุจ้าซะ
อ่ะอ่ะอ่ะนมมา
<laughs> ห่วงขนมบ่
อ่ะนมมาอ่ะนมมา อ่ะอ่ะ ถูก่อนจ้ะ
ทุก่อนลูกทุก่อน
ถูมาหาเมียจะได้ลูกมาหามากี่ท่า
<laughs> มันก็อยากหยอกเพิ่น
นมลูกนม
เอออากาศดีอีหลีมื้อนี้เนาะ ลมพัดเย็นอีหลี
เริ่มหนาว
มันสิกลับมาหนาวอีกบ่
ไปยัง
ไผว่านะ
หลาไปยัง
มา
เออมันตอบแจ้งขนาดท้องข่อยยังตอบแจ้ง
เออ
ให้นมซะลูกให้นมซะ
มาไปคอนี่
มันได้ลูกบ่เจ้า
ได้ บ่ได้
ท้องมันแปลนเสียง
คอยสบายอยู่ คอยตรวจท้องมันมือ
เอาได้ บักซานมไปเท่าไหร่
เข้าไปข้าวเอาของ
มันเข้าไปหาขาบท้องนะบ่ฮะ
ชาไทย
ชาไทยนะ
อยู่นอกพุ่น
พูดร้อยมันอยู่กองใจ จะมันขาบยัง
มันได้แนวไปกินแล้วบ่
นะนะมันกะจะมันขาบยังในปากมันนะ ไปดู เอาไก่มันนะเนาะ ตายอันนี้มันใช่มันยัง
โอ้โอ้นี่นะนี่นะนี่มันค่ะ
ภาคหรือบ่
เข้ามาลูกเข้ามาเข้ามา
อันมันมันมันออกจากฝามันมันก็ล่นลง
อิหยังลูกอิหยัง
ไปใช่มัน
อยากไปไสบัดนี้
เขานอนบ่
เอื้อยย่างแล้วก็อยากไปบ่
เขานอนบ่
นอนตื่นหกโมง โอ้ยย่าน
โอ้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 
ย่านสามทุ่มพุ่นเด้อ
นี่ยังบ่เปิดจังงนะ
หึ
ตอนนี้เจ็ดโมง
จะนอนยังปิดลูกจะนอนยังปิดค่ะ
ย่านสามทุ่มพู้นสิพากันได้นอนนี่
สามทุ่มนอนบ่ฮะ
อ้าวเขานอนเช้าเช้าเช้าเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงกับสามทุ่ม
นอนสามทุ่มบ่
มื้อนี้วันหยังลอย
มันนะวันศิล
บ่วันวันเข้าโรงเรียนนั่นหรือเป็นแนวใด
วันเสาร์
วันเสาร์
วันศุกร์วันบ่
วันเสาร์บ่หรือวันศุกร์มื้อนี้
เสาร์
อันยังไง
วันเสาร์
จื่อวันก็บ่ได้
สิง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 
เอาไปสิ สิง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 
โอ้ย
ไปเทนประเทนไปกินหมูกระทะบ่เดี๋ยวนี้
ผัดให้น้องเติร์ดก่อน
ใช่ว่าสิไปนำป้าคือบ่ไป
บอกน้องกิน
ยามมันสะดุดสะดุนไปคุบเตาเขา ถ้ากินอยู่เพื่อน
อย่าพัดอย่าพัดมันแห้งนะน้องน้องหลับตาอยู่นะ ลมมันพัดแห้ง
ผัดบ่ มาเรียน
โอ้
หัวโดนกัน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 
ผัดบ่ มาหัวโดนกัน
บ่ บ่โดนบ่โดน
หัวโดนกันหัวโดนกัน
หัวโดนกัน
มาเอาข้างเด้อ
จักไผพาเพิ่นเฮ็ดเนาะคือว่าบ่มีผู้ใดพาแกล้งหัวเนาะ
น้อยมาเอาข้างเด้อกันมาเอาข้างมา เอาข้างมาน้อยเฮ็ดข้าง
หามมีค้างอยู่หามมีค้างอยู่ลูก
เอาไว้เอาข้างใส่เกามีเลย
ผัดพามีบ่ฮะผัดพามีบ่ เออผัดผัดผัดอ่าเออเออ
ข้างตาแต่
หืม พี่จ๋า มา
ประมาณทุ่มหนึ่งก็แม่นอัน
โอ้ย
เว้าหานะพี่น้องทุ่มหนึ่งนี่ปิดร้านได้โลดเนาะ
หลักกินขนมมันบ่ ได้ได้ ได้ได้ ได้
รถกายก็อืดอืด
น้ำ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 ใช่ไหมน้ำนะเพื่ออาหารมันได้
นั่นแล้วเขาเนาะเจ้าสิหาเงินให้ใช้มาซื้อ
แม่นสิซื้ออยู่คุมื้อก็บ่ได้ดอกสิไปหาเงินไปไสเนาะ
เป็นรายห้า
เปิดคอไหม
เอาขายไปเรื่อยๆให้เนาะ
โอ้บอกอันละ
ขายไปนี่เฮามันดีแบบหนึ่งเพราะว่า
แล้ว
เฮาก็บ่ได้เช่าที่
เจ้าที่เราเป็น
มันดินเจ้าของ
เราบ่ได้ซื้อของเขาเจ้า
แม่น
เป็นปลาแดกเป็นนัวน้ำแข็งกับบริเวณซื้อ
แม่นแล่นซื้อมาขาย
เออมีแต่ซื้อมาขายบ่ได้ซื้อมากิน
มันก็ดีแบบนี้พี่น้องเพราะว่า ดินนั้นเฮาก็บ่ได้เช่าเนาะ คันอยู่เมืองผัด คันอยู่เมืองผัดดินก็ได้เช่า ห้องก็ได้เช่าหม้องขายก็ได้เช่า
แล้ว
อันนี้ ดินก็บ่ได้เช่าหม้องขายร้านก็เป็นเรือนเจ้าของเลย
ที่เจ้าของ
เป็นที่อยู่อาศัยเลยก็
มีแต่เสีย แต่ละปี
เออ เออเสียภาษีมันธรรมดาอยู่แล้วคันเสียตลอดก็คือเสียค่าไฟ
ดินเขาเจ้ากับดินเขาเจ้า
เสียคุเดือน อันนั้นมันแนวมันอยู่แล้ว
อยู่ดินเขาเจ้า เพราะอันนี้ก็บ่ได้เป็นดินเขาได้ดินเขาเจ้า
มันธรรมเนียม
อยากนอนเลยอยากนอนเลย
ประเทศใดก็คือกันหมด
แม่ บ้านนี้นะคะ
แม่เอาข้างมาข้างมาเอาข้างมาข้างมาดิ
อยากอยากอันนั้นเด้อยากจับอันไม้อะเหล็กอะ
เอ้ยยังมาทำเลยน้ำมันบ่กินคือบ่หายมื้อนี้มัน
มื้ออื่นจั่งให้ลูกเอ้ย
ตัวน้อยก็หายเลย
มื้ออื่นก่อนมื้ออื่นก่อน
อันนี้มาแม่ลงมาให้ดินมา
มันสิเคาะหูตัวเองเอาเอ้ยกินขนมนำกันเช้าเลย
น่ะเจ้าหลินเนี่ยเอาเลยไปเอาปากหลานเจ้าหลินเลย
อ้อเอื้อยก็บ่อยากมื้ออื่นจั่งกินซะกินไปละถุงหนึ่ง
เอาเวียนเลย
เอาให้เอื้อยแล้วไว้เอง
เอาเลยอ่ะมุนไปเป๊ะเลย
<laughs>
ได้ยังอะไรนะเอาก่อน
เป็นคนเบื่อเร็วเบื่อเร็วแป๊บเดียว
พอสิก็อินมัน
กินโลดกินโลดอยากกินโลดมีเท่าใดก็บ่เหลือนะคันแนวมักนะคันแนวบ่มักก็บ่ได้กินเด้อ
ไล่เบิด
มากกิน
เจ็ดแปดสิบเลยมัน
เอื้อยผู้เดียวนะ
อืมค่ะเป็นบาดใจบาดใจ หาดลุงเลยเนาะหายอยู่หลังเถื่อกันหลังเถื่อกันไปกินซื่อ
ลางเทื่อก็กินฟรีขนมนี่สงสัยสิเป็นกินฟรีแล้วแหละ <laughs> สิบบาทนี่เบิ่งคักเลย
มือกระดูกทำความสะอาดแต่เด้อ
กันค่าขนมมันสิบพันเอ้ยสิบบาทเนาะค่าขนมสิบบาทก็กวาดฮ้านถูฮ้านแทนลุงเหนอสิบบาทเฮ้ยไข่แต่มันแจ้งโซลาร์เซลล์พี่น้องมีโซลาร์เซลล์อยู่สี่ตัว
โอ้โหมาเอาขนมมาเฮ้ยคือให้ลูกแม่แล้วเขาว่าเลย I can't get far and far and far.
เขานอนบ่บัดนี้บ่คือเย็นคือหนาวแท้เด้
เอาสวยมากลวกหมูลงมาให้น้อยสวยไหมนะ
โอ้
ยังบ่ได้กินกันเออเขากินแล้วตอนนี้แต่งเขาแล้วเรียบร้อย
คนหลายบ่ป้า
สวัสดีพี่น้องไลน์
เออ
เอามาไหนก็ไปกินนี่เนาะกินไหนเขาแบกที่อยู่ห้าเดียวกินเอาไปแล้วมาหลายเอาน้ำจิ้ม โอ้ยน้ำจิ้มเป็นขวด
ยับเข้ายับเข้าอย่าพาคนออกไปแล้วมันล้มนะ
เอาเมียเด้อมาแมวสิมากินเด้อ
มาแล้วป้าขอบใจป้า ขอบใจเจ้าภาพเด้อ ขอให้เจ้าภาพ อ่า ขอบใจเจ้าภาพขอให้อยู่ดีมีแฮง คุณแม่ใจดีทาง ทางไทยกรุงเทพมหานครพี่น้องเพิ่นเลี้ยงหมูกระทะ ผู้อันในช่องน้องสลาวานนี่เด้ นี่ ลูกสาวข่อย บ่พลาดลูกสาวข่อยบ่พลาดตั้งตารออยู่ หมูกระทะพี่น้อง น้ำจิ้มมีอยู่บ่บัดนี้น้อย
น้ำจิ้มป้าตั้มมันได้สลามจิ้ม
แซ่บบ่ ลูกสาวข่อย สิจื้อน้ำจิ้มแล้วบาดนี้ ใช้น้ำจิ้มผู้ลุงเอามาขายน่ะ
นี่น้อยนี่น้ำจิ้มนะร้อย
คันอันนี้ขวดละนี่ราคาพี่น้อง อืม
มากินลูกมากิน
มันบ่เผ็ดบ่น้ำจิ้มตัวน่ะพอดีแซ่บบ่
กินหน่อย
ลูกชายข่อยบ่อยากบ่ฮะ อยากกินได้นะมันบ่ได้
ขอบคุณคุณแม่เด้อ
แม่นคุณแม่ใจดีทางประเทศไทย
แม่นเพิ่นมาเที่ยว
ทางกรุงเทพเมื่อวานนี้เนาะในคลิปน้องสลาเพิ่นมากันสามสี่ห้าคนเด้เนาะ
สี่คน
สี่คนนั้น แม่ใหญ่สามพ่อใหญ่ผู้หนึ่ง มาสี่คนพี่น้อง ลาบปาก
แม่ใหญ่ผู้หนึ่งอะไรอันนะป้า
ป้าเนาะ
อืมเป็นขนาด
สองคนนะเนาะป้าสองคนนะกับอันนะกับ พ่อใหญ่หรือว่าลุงก็ได้เนาะ
ลุง
คักแล้วบาดนี้ไปนั่งกินดีๆที่หน่อยผู้ อยู่โตผู้ สิกินได้นี่บ่
ต้องกินอยู่นะที่ลูกสาวกัน
นะกินอยู่สาดก็ได้
อะไร
หรือว่าอยากยืนกินก็แล้วแต่ เอาตามสบายใจเลย โอ้มันมีหลายอย่างแล้วนี่ มีเห็ดมีผักกาด
มีอยู่
คล้ายๆสุกี้เนาะ มียอพร้อม โอ้น้องสลากำลังจะเอามือจับพี่น้องเลย
เกรงใจ
เกรงใจเห็นกล่องก็เลยเอาบ่วง อยากให้พักกล้องบัดนี้ บ่ได้พักดอก อยากให้เอาลูกบ่ได้เอาดอกอยากก็กินโลด <laughs> นอนน้อยเนาะ เอาก็กินเลยแล้ว
มา
คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
ขอบคุณคุณย่าไหมลูก
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อแล้วก็ขอเยอะบ่กินบ่ ขอให้สุขุสุขคนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี